สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอาหมวกพิเศษอีกใบหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวนี้นะครับเป็นงานของ New Era เลย โดยตรงนะครับเป็น Exclusive เนาะ ก็ ในทีมที่ผมเอามา ก็คือเป็นทีมของ Los Angeles Angels นั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาจะรวบรวมในส่วนของโลโก้นะครับที่เป็นที่ผ่านมานะของทีมนะครับ ซึ่งทาง New Era นะครับก็ไม่ได้ออกแบบนี้นะ ทุกทีมไม่ได้ออกนะครับ แต่ทีมที่โดดเด่นเนี่ยก็คือทีมนี้เลย เรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันพิเศษยังไงนะ มันก็จะรวม โลโก้นะ ก็จะมีการใช้โทนสีนะ เห็นไหมหลาย ๆ สีเนาะในพื้นนะครับ แล้วก็มีโลโก้ต่างๆ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวขายดีที่สุดนะครับ ผมกลับเข้าไปเช็คสต็อกดูนะ ก็คือหมดเกลี้ยงนะครับ ในทีมนี้นะ แต่ทีมอื่นก็ยังเหลืออยู่นะครับ เขาทำออกมาเนี่ยไม่ได้ครบทุกทีมนะครับ อย่างที่บอกเนาะ ก็จะมีบางทีมที่เขาเลือกขึ้นมา ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาเลือก ทีมนี้ทีมนี้ทีมนี้คือไม่ทราบจริงนะครับ แต่ในตัวเนี้ย ผมว่ามันโดดเด่นดี ก็เลยเอามานะครับ ซึ่งโลโก้มันแตกต่างกันเนาะ แต่ถ้าเป็นของยังกี้เองเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมด ผมก็เลยไม่เอามานะครับ อ่ะเรามาดูตัวนี้กันนะว่ามันเป็นยังไงเนาะ ตัวนี้คืออย่างที่บอกก็คือทีม Los Angeles Angels นะครับ มาในโทนปีกหมวกสีแดงนะ ด้านบนนะสีแดงนะครับ ส่วนโลโก้นะ เดี๋ยวจะไล่ไปนะครับว่ามันเป็นปีอะไรบ้างนะ เริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นพื้นสีเทาเนาะ ตัวหนังสือนะครับ จะเป็น L กับ A เห็นไหม เป็น LA นะ ก็ พื้นข้างในเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ เดินขอบด้วยสีแดงเนาะ ตัวนี้นะครับถูกใช้ในปี 1961 ถึง 1965 นะ ตัวนี้นะ ก็ใช้มาหลายปีเนาะ 4 ปีได้ 4 ปีได้นะครับ ส่วน ต่อมานะครับ ตัวนี้ อันนี้เขาไม่ได้เรียงปีนะครับ ก็ผมจะไล่ไปแล้วกัน จะวนไปแล้วกัน ก็ฟังไปตามนั้นนะ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกโลโก้หนึ่งนะที่ถูกใช้นะครับ ก็จะเป็นตัว A เหมือนกัน แล้วก็มีวงแหวนใช่ไหมเป็น Angel อะไรอย่างนี้พื้นสีน้ำเงินนะครับตัวหนังสือสีแดง เดินขอบด้วยสีขาว ส่วนตัว เขาเรียกอะไรอะวงแหวน <laughs> วงแหวนมันกามเทพอะไรอย่างเงี้ย ก็ ตัวนี้มาในสีเหลืองนะครับ โลโก้นี้ ถูกใช้ในปี 1971 นะ โอ้โหแบบนานมากเนาะ แต่ละโลโก้นี่คือแบบเก่าแก่นะ ไล่มานะครับ ตัวนี้คืออีกโลโก้หนึ่งนะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นโลโก้ New Era สีแดงนะครับ พื้นจะเป็นสีขาวออกครีมครีมนะดูขาวขาวครีมครีมเนาะ ส่วนโลโก้นะครับ จะเป็นตัว A เหมือนกันแล้วก็ นี่ เป็นวงแหวนอยู่ข้างบน ตัวเนี้ย ถูกใช้ในปี 1972 ถึง 1988 นะครับ ตัวนี้นะโหใช้นานมาก ถือว่าเป็นโลโก้อีกโลโก้หนึ่งที่เก่าแก่เลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นตัว A นะสีแดงเดินเส้นสีขาวตัดน้ำเงินอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ตัวนี้ มาใน C กับ A อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมมา C กับ A นะ ก็ โลโก้ตัวนี้นะครับ เป็นพื้นสีน้ำเงินนะ โลโก้เป็นสีแดงกับ สีขาว ส่วนตัวไอ้อะไรนะ ตัวเนี่ยวงแหวนเนี่ยจะเป็นออก ได้ออกบลอนเงินนะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ถูกใช้ในปี 1933 ถึง 1996 นะครับ ตัวนี้นะ ก็ ด้านหลังนะครับเป็นโลโก้แบบเก่านะจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็มาในโทนสีน้ำเงินแดงขาว ส่วนต่อมานะครับ ตัวนี้ ก็พื้นจะเป็นลายนะครับ เป็นลวดลายเนาะก็จะเป็นขาวตัดเส้นด้วยสีน้ำเงินนะครับ ส่วนโลโก้นะครับก็จะเป็น A แล้วก็ติดปีกเห็นไหม A Angel นะครับ ตัวนี้ใช้ตั้งแต่ปี 1997 ถึงปี 2001 นะ อันนี้พูดมาเป็นคศนะครับคศลืมบอกไปเนาะ ก็ จะมาแบบนี้เลยติดปีก สวยนะครับตัวนี้ ส่วนโลโก้สุดท้ายนะครับตัวนี้ นะครับก็พื้นเป็นสีแดงเนาะ ตัวอักษรเนี่ยด้านในโลโก้นี่ก็จะเป็นสีแดงนะครับเป็นตัว A เนาะก็จะมีแบบเล่น สองข้างนั้นแหลมออกมานะครับกับปลายๆเนี่ยจะมีแหลมๆเนาะ ส่วนมงกุฎไอ้วงแหวนตรงนี้ไม่ใช่มงกุฎวงแหวนนะครับเป็นสีเงินนะ นี่ด้านในนะครับก็ตัวหนังสือด้านนอกอะไรเนี่ยจะเดินขอบด้วยสีขาว ตัวนี้นะครับถูกใช้ตั้งแต่ปี 2002 นะเป็นต้นมานะ ก็ มาดูด้านบนกันนะครับด้านบนมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม มันก็จะมีสีน้ำเงินสีขาวนะครับน้ำเงินเทาแดงแล้วก็ลวดลาย ส่วนปีกหมวกนะครับอย่างที่บอกแล้วเป็นสีแดงนะ นี่ ก็จะมีสติ๊กเกอร์มานะครับเป็น5950เนาะ ด้านล่างนะครับปีกหมวกก็จะเป็น สีเขียว เวลาใส่เราก็จะเห็นเป็นสีเขียวเนาะ ก็ตัวนี้อยู่ที่ราคา 59.99 เหรียญนะครับก็ตกประมาณ60เหรียญเนาะ ส่วนสติ๊กเกอร์นะครับก็มาเป็น แบบนี้ เหมือนปกตินะครับ MLB ส่วนผ้าที่รองนะครับตัวรองขอบเนี่ยจะมาในโทนสีขาวนะตัวนี้นะ ส่วนใหญ่จะเจอสีดำกันเนาะตัวนี้มาสีขาวนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นหมุดสีเงินธรรมดาเรียบๆนะ แล้วก็แถบด้านในจะเป็น5950นะครับกับ New Era นะครับ ต่อมานะครับ ส่วนตรงนี้ ก็คือ ป้ายมา3ป้าย1ก็คือไซส์นะครับ 71/8 ตรงกลางก็คือ New Era นะครับ ตัวนี้แน่นอนจะต้องมีแท็กตัวนี้นะครับมาด้วยนะใครซื้อนะต้องมีแท็กตัวนี้มาด้วยนะครับตัวนี้ Made in Bangladesh Polyester 100% นะครับตัวนี้เป็น Polyester เนาะ แล้วก็มา อีกตัวหนึ่งก็คือป้ายของ Coopertown นั่นเอง เวลาซื้อก็สังเกตนะครับว่า ตัวนี้ถ้าเป็น Coopertown ใช่ไหม ตรงนี้ก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยม นะครับต้องเป็นสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะ ถ้าเป็นแบบอย่างอื่นนี่ไม่ใช่นะ ก็มาดูกันตรงนี้อีกหน่อยนึงอ่ะ Logo ตัวนี้ มันก็จะโค้งๆใช่ไหมขอบๆก็จะโค้งๆหน่อย ตัวนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเขียนเป็นแบบนี้ มันจะคนละอย่างกันนะ เห็นไหม ถ้ามา Coopertown ต้องเป็นสี่เหลี่ยม ถ้ามาแบบนี้ merchandise จะต้องเป็นแบบ ลีลีนะครับ สองอย่างนะอันนี้ มาย้ำให้ดูกันนะครับเผื่อบางคนยังไม่ได้ดูคลิปเก่าผมนะ ก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็หมวกใบนี้นะครับถือว่าคุ้มค่านะถ้าซื้อในราคา 59.99 ก็คือ 60 เหรียญเนี่ย ซึ่งคุณจะได้ Logo History แบบนี้นะครับมันถือว่าโอเคเลยถ้าคุณซื้อใบหนึ่งคุณได้ทุก Logo อะไรแบบนี้นะครับ ดีไซน์แปลกดีนะครับผมก็เลยซื้อมานะก็มีหลายๆท่านถามเรื่องหมวกเข้ามานะครับอันนี้จริงอันนี้ปลอมนะครับผมก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับยังไงก็ทักเข้ามาได้ครับว่า ถ่ายรูปมาขอถ่ายรูปมาแบบชัดๆอ่ะหรือว่าเอารูปมาจากเขาเนี่ยเอามาให้ชัดๆก่อนที่จะซื้ออย่างเงี้ยครับก็จะช่วยกันดูได้เนาะ ที่จะเจอปัญหากันก็คือว่า แน่นอนเราซื้อมือสอง สติ๊กเกอร์ตัวนี้ ไม่มีใช่ไหมครับ แต่จุดสังเกตนะที่ผมอยากให้ดูกันนะก็คือตัวป้ายเนี่ยป้ายตัวนี้นะ ต้องบอกว่ามันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะก็คือ ที่ผมเจอมาเลยนะ ตัวนี้พื้นมันจะเป็นสีดำตัว New Era เนี่ยแล้วก็ปักด้วยเดินเส้นสีขาว ส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นสีขาวด้านในเป็นสีดำก็เขียนว่า New Era นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ ต้องมีมานะครับ เพราะว่าของ ในการผลิตเนี่ย จะต้องมีบอกว่ามันเป็นวัสดุอะไรผลิตที่ไหนเนาะ ตัวเนี้ย นะครับอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้แถบเนี่ยแถบด้านในนี่นะที่เป็นเส้นคาดเนี่ย มันจะต้องเป็นรุ่นนะครับเป็นรุ่นตามหมวกก็คือ อย่างตัวเนี้ยเป็น 59 50 ใช่ไหม มันก็จะต้องเขียนว่า 59 50 เหมือนกัน เนาะมันจะไม่เขียนเป็นอย่างอื่นนะครับ อย่างตัวนี้ มันเป็น snapback ใช่ไหม นี่ ด้านในเขียนว่า 950 นะครับ เห็นไหม ใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้ snapback เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นอะไร ตัวที่มันเป็นฟิตเนี่ย ไม่มีปรับเนี่ย มันเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับคลิปที่ผมทำนะผมก็จะบอกว่าประเภทหมวกแต่ละอย่างเนี่ยมันมีจุดอะไรบ้างนะครับที่เราต้องดูนะยังไงลองไปดูตัวนั้นนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เจอหมวกจริงๆกันนะไม่โดนหลอกกันนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับจะเอาชุดนี้มาให้ดูกันนะตัวนี้คือผมพยายามเก็บให้ครบมานะครับก็คือ8ใบ8สี8แบบ เดี๋ยวยังไงนะก็จะมาคุยให้ฟังอีกทีนะครับว่า แต่ละใบเนี่ยเขาดีไซน์มายังไงเนาะ ตัวนี้อาจจะขอลงแบบ หลายๆคลิปมานะถ้าลงคลิปเดียวมันอาจจะยาวเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวจะพยายามลงให้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ